พระกิตติเป็นท่านหนุ่มรูปหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงในโลกโซเชียล ด้วยความที่ท่านไลฟ์สอนธรรมะผ่านช่องทางออนไลน์เป็นประจำ เพื่อเผยแผ่คำสอน และช่วยให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ท่านมีผู้ติดตามมากมายทั้งในและนอกวัด บางคนถึงขั้นบอกว่า คำพูดของพระกิตติช่วยให้ชีวิตพวกเขาสงบ และมีความหวังมากขึ้น พระกิตติมีบุคลิกเรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน และมักพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกใจเย็นลงได้เสมอ เช้าวันหนึ่งก่อนจะเริ่มไลฟ์ พระกิตติกำลังเตรียมสถานที่ภายในกุฏิที่สะอาดเรียบร้อย ท่านจัดดอกไม้ธูปเทียนไว้อย่างเรียบร้อย ด้านหลังฉากเป็นภาพพระพุทธรูปขนาดเล็กที่ท่านนับถือ ท่านนั่งขัดสมาธิพร้อมกับยกมือไหว้เบาๆ แล้วกล่าวกับผู้ชมผ่านกล้องว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปล่อยวางจากความทุกข์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ผมขอเชิญทุกคนตั้งใจฟัง และเปิดใจรับฟังธรรมะอย่างจริงจังนะครับ น้ำฝนเป็น